สวัสดีครับ พี่หมวยทำอะไรครับ
สวัสดีค่ะ
ย่างปลาหมึก
ค่ะ เว็บ
เวฟปลาหมึกนะครับ อาหารทะเลแห้งเรามันเวฟได้นะครับ เนี่ยผมจะกินเวฟปลาหมึกผ่านะ อันนี้หมึกแพรใด ย่างนั้นปะ
จ้ะ
นี่
ถ้าทอด
นุ่มมาก
ถ้าทอดก็อีกแบบหนึ่ง
ถ้าทอดจะเป็นอีกแบบนึง ถ้าย่างมันจะเป็นสีนี้ ถ้าทอดมันจะเป็นสีเหลืองเหลืองอุ้ยๆเลยเนาะ อันนี้ยังข้างในนี่
ปลาคีโก
ปลาขี้โกนะครับ ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้ยัง ใกล้แล้วใกล้แล้ว เออ นี่มาดูนะครับ ปลาช่อนครับ
อืม
ทะเลไซส์เล็ก
อันนี้ย่าง
ย่างนะครับอืม
อ่าเกือบ
เกือบไหม้ครับ
นี่ย่างไงคะกลัวมันไม่สุกเหมือนทอด ต้องย่างนานหน่อย
อืม ย่างแต่ว่าถ้าทอดสีมันจะสวยกว่านี้ แต่ผมกินย่างครับ กินแบบไร้น้ำมันไปก่อนช่วงนี้ครับ มากินข้าวด้วยกันนะครับผมนี่
อ่ะ เดี๋ยวดูปลาหมึก
ปลาหมึกเข้าไปเวฟ ปลาหมึก พวกเนี้ยพี่ๆมันมันกินกับข้าวเหนียวนี่อร่อยมากเลยครับ เนื้อมันจะหวานๆครับ อืม แล้วก็เวฟไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับคืนนี้ก็มารับชม แล้วก็มาเลือกซื้อไปได้เลยนะครับพี่ๆ อ่า ผ้าห่มนวมนะครับลดราคา ที่นอนลดหมดเลยหมอนข้างหมอนหนุน ลดราคาหมดเลยครับ ได้หรือเปล่า
ตัวนี้ได้แล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงเอาออกก่อน นี่
นี่นะครับ มาแล้วสองตัวครับ
นิดนึงพอแล้ว ปิด
อีกนิดนึงนะครับ มากินข้าวด้วยกันนะครับ กินกับแจ่วบูม แล้วก็มีแจ่วพี่นงรักด้วยครับผม อืม
จ้า อันนี้เว็บย่าง อ่ะ ได้ โอเค
เออ นี่นะครับ โอเค พี่ๆมากินข้าวด้วยกันนะครับ เดี๋ยวรอข้าวสุกก่อนนะครับผม กินอาหารนี่แหละครับ บ้านๆนี่แหละครับ <laughs> แจ่วพี่นงรักครับผม นี่ แล้วก็จะกินแจ่วคือจากปลาแดกบอง กินกับแจ่วบองด้วยนะ น่าจะอร่อย มากินข้าวด้วยกันนะครับพี่ๆเดี๋ยวคืนนี้เจอกันประมาณ อ่า ประมาณสามทุ่มหน่อยๆนะครับผม มี ผ้าห่ม เซ็ตผ้าปูครับลดราคาหมดเลยนะพี่ๆ <laughs> ลู่วิ่ง เอามา วางผ้าห่มนะ มันเป็นลู่วิ่งใหม่พี่ๆยังไม่มีใครใช้งานตอนนี้ พอดีเพิ่ง ซื้อมาเมื่อวานนะครับก็เลยยังไม่มีเวลาขึ้นลู่วิ่งพี่ๆก็เลยขออนุญาตวางผ้าห่มกันแล้วกัน <laughs> แล้วมีหมอนข้างมีหมอนหนุนด้วยครับนี่ลดราคาหมดเลยครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับพี่ๆครับลดราคาหมดทุกอย่างเลย นะครับสวัสดีครับ